นะคะ
พังผืดใต้ลิ้นส่วนมากเราก็จะเจอตั้งแต่ตอนแรกเกิดนะคะ ต้องดูว่าเด็กเขาแลบลิ้นดูดนมเลียนมอย่างนี้ได้ดีหรือเปล่าถ้าผิดปกติคุณหมอเขาก็จะตัดตั้งแต่ตอนช่วงแรกเกิดเลย หรือบางคนถ้าเป็นไม่มากอย่างเงี้ยเขาก็จะดูอีกทีก็คือตอนที่โตแล้วสามารถแบบกระดกรอเรือรอลิงได้ป่ะคนเข้าใจผิดนะชอบเข้าใจว่าโอ๊ยมีพังผืดใต้ลิ้นทำให้ลูกเราพูดช้าไม่พูดช้าค่ะเพียงแต่ว่าจะกระดกพวกรอเรือรอลิงอะไรเงี้ยอาจจะกระดกลำบากเฉยๆไม่ได้อันตรายอะไรเลยค่ะส่วนมากความอันตรายจะอยู่ตอนแค่ตอนแบบเข้าเต้าตอนแรกว่าเข้าได้หรือเข้าไม่ถ้าเกิดกังวลจริงๆก็ถ้ากลัวจะลูกจะพูดไม่ชัดก็ลองปรึกษาคุณหมอหูคอจมูกให้ประเมินก็ได้ค่ะ
ที่เป็นแบบพังผืดที่ลิ้นเนี่ยค่ะข้างล่างลิ้นข้างในคะอยู่ข้างล่างลิ้นคือทุกคนมีนะคะผืดตรงนี้มันจะมีความยืดหยุ่นนะมันทำให้เราสามารถแลบลิ้นออกมาได้แต่ถ้าเกิดว่าเขาสามารถเอาลิ้นเนี่ยมาแตะตรงริมฝีปากตัวเองได้อย่างเงี้ยในเรื่องพูดนี่เขาจบเลยพูดชัดแน่นอนจะมีบางคนที่เอาออกมาไม่ได้หมอติ้งโอ้ตอนนั้นพี่มีเคสเขาไปโรงเรียนแล้วก็โดนเพื่อนล้อเป็นเด็กผู้หญิงด้วยสุดท้ายเขาก็ไปทำตอนโตนะคนนั้นทำตอน7 ขวบ
หลังจากทำเสร็จก็ต้องมาฝึกเรื่องการวางลิ้นใหม่
ใช่ค่ะ